BMW iX 2022 ตัวนี้ใหม่ล่าสุดล้ำมาก ๆ เลยครับ มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า 523 แรงม้า จ่อเปิดตัวแล้วนะครับ ปลายปีนี้ BMW iX ตัวนี้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ SUV Sport Activity มาพร้อมกับโครงสร้างตัวถังที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมแบบ Space Frame และหลังคาแบบ Carbon Cage ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและก็ลดน้ำหนักให้รถเบาลงด้วยนะครับ และตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี BMW eDrive Generation ที่ 5 รวมถึงเอามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์และระบบเกียร์ เอาไว้ภายใต้โครงสร้างเดียวกันด้วย BMW iX จะเริ่มทำการตลาดด้วย 2 รุ่นย่อยก่อนนะครับ โดยที่จะประกอบไปด้วยรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น iX xDrive 50 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และให้กำลังสูงถึง 523 แรงม้า แรงบิดจะได้อยู่ที่ 765 นิวตันเมตรเลยครับ อัตราเร่ง0ถึง100 นะครับ 4.6 วินาที โอ้โห รถไฟฟ้านี่มันแรงจุดสุดไปเลยครับ และตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 105.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง แบตใหญ่ขนาดนี้ก็สามารถทำระยะทางได้ถึง 630 กิโลเมตรเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น iX xDrive 40 ตัวนี้มีกำลังสูงอยู่ที่ 326 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 630 นิวตันเมตร อัตราเร่งนะครับ0ถึง100 ภายใน 6.1 วินาที พร้อมกับแบตเตอรี่ 71 กิโลวัตต์ชั่วโมง อันนี้สามารถขับขี่ได้ 425 กิโลเมตรครับ และ BMW นะครับยังมีแผนเปิดตัวที่เป็น iX M60 ตัวนี้จะให้กำลังอยู่ที่ 600 แรงม้าเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็อาจจะเปิดตัวที่หลังนะครับ ส่วนในด้านของเทคโนโลยีสำหรับเจ้าตัว BMW iX ตัวนี้จะประกอบไปด้วยเพลาหน้าเป็นแบบปีกนกคู่ เพลาหลังก็จะเป็นแบบไฟลิงก์พร้อมช่วงล่างนะครับแบบปรับได้ด้วย ติดตั้งพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ปรับน้ำหนักตามความเร็วรถด้วยครับ สามารถเลือกออปชันที่เป็นถุงลมควบคุมด้วยไฟฟ้าได้ด้วย และระบบเลี้ยวล้อหลัง โอ้ล้ำสุดๆครับ และในขณะที่ล้ออลลอยนะครับจะได้เป็นตัวพื้นฐานคือ 20 นิ้ว แต่สามารถเพิ่มเป็น 21 และ 22 นิ้วได้ด้วย ภายในห้องโดยสารก็จะถูกติดตั้งมาด้วยระบบ iDrive Generation ใหม่ด้วยครับ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสแบบโค้ง เป็น Information Display ขนาด 12.3 นิ้ว และจอ Control Display 14.9 นิ้วครับ โอ้โห ภายในนั้นมันสวยล้ำจริงๆนะครับ เบาะที่ได้มาก็มีความสวยสุดๆเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ดูเท่ ดูสปอร์ตสุดๆจริงๆครับ และตัวนี้มาเสริมด้วยระบบนำทางที่เป็น BMW My Map รองรับระบบ 5G แล้วด้วยนะครับ พิเศษด้วยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวล 3 รอเก็บเงินกันได้เลยครับ สวยขนาดนี้ภายในก็จัดเต็มมากๆ และระบบรวมถึงระยะทางแรงม้าแรงบิด โอ้โห สุดๆ จริงๆครับ ตัวนี้เป็น SUV นะครับไอตัว X ได้ 50 นี่0ถึง100นะครับ ภายใน 4.6 วิเอง โอ้โห อย่างกับรถสปอร์ตเลยครับ โอเคครับ ปลายปีนี้เราจะได้เห็นกันแน่นอนครับ